ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel เด้อพี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของอาจารย์ชมพู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่31กค67ลาวพัฒนาออก623 664ครับเลขล่างก็ออก36เนาะพี่น้องเนาะ ครับของอาจารย์ชมพู่งวดที่ผ่านมาก็ หลุดเด้อพี่น้อง ครับนี่งวดวันที่31กค2567ลาวพัฒนาอชมพู่บนล่างวิ่งลูด7กับ8นะพี่น้องเนาะ ครับ7กับ8กับบ่มาจักตัวพี่น้องหลุดนะครับ อ่ะบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดนะครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใด นะครับ มื้อนี้พอเตรียมภาพมาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะกับลาวพัฒนาอชมพู่นะครับ ไปเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเนาะ ใกล้ๆอีกหน่อยนะพี่น้อง วันศุกร์ ครับบนล่างวิ่งลูด ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งลูด4 กับ 0นะครับ ครับอาจารย์เน้นทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวพี่น้อง ครับส่วนจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ40 41 42นะครับ30 47 48นะครับพอแต้มเขียนผิด <laughs> 90 70 60นะครับ9ชุด9หางพี่น้อง ครับแต่ว่าอาจารย์ก็มีเน้นนะพี่น้องเด้อ ครับเน้นที่40 42นะครับ 30 47 70พี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาตัวที่อาจารย์เพิ่นบ่เน้นให้เฮามักตอนนี้เฮาก็พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเขาคอยให้แตกปังๆอีกเนาะพี่น้องจะได้โศกๆมันๆกันนะครับ ครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ มือนี้เนาะครับเนาะวันศุกร์ที่2สิงหาคม2567ลาวพัฒนาอชมพู่นะครับ บนล่างวิ่งรูด4กับ0 4กับ0เน้นทอกันเด้อพี่น้องเด้อครับอาจารย์เมื่อจับคู่กันมี40 41 42 30 47 48 90 70 60เนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนตัวเน้นกับ40 42พี่น้อง30 47 70นะครับ เอาตัวที่บนเน้นเฮามาเข้ากับพิจารณามึงเอาได้พี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ ครับพ่อเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์ชมพู่เนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิงไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โศกๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ หรือว่ากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทางช่องตะวันพาโชค Channel เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิงมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข่อย่าให้มีเนาะครับเนาะครับขอให้มีแต่โศกแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไปพอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม